ถ้าวันหนึ่งคุณหายไป เขาจะรู้สึกยังไง Five of Swords Six of Swords The Moon Knight of Swords Knight of Swords Three of Swords วันหนึ่งที่คุณอยากจะยอมแพ้ ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์ อยากหันหลังให้ อยากทิ้งเขาไปแล้ว และเมื่อวันนั้น เขาจะรู้สึกทั้งสงสัย ทั้งกังวล ทั้งหวาดระแวง เฝ้าแต่คิดวนเวียนว่าทำไม คิดมากคิดมาจนนอนไม่หลับเลย มีแต่คำถาม และในใจ มีแต่ความเจ็บปวด